สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมีน ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 สิงหาคมนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาคอมเมนต์พูดคุยแล้วก็ขอบคุณที่กดติดตามแล้วก็มาดูดวงส่วนตัวกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือว่า Wheel of Fortune เข้ามาจะเห็นภาพของกงล้อแห่งดวงชะตาที่เป็นตัวเงินตัวทอง แล้วก็สิ่งที่เป็นแมว ซื่อสัตย์กลับมาซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีมีนช่วงนี้คือการเปลี่ยนจากสิ่งที่เคยโดนคนรักเนี่ยทำไม่ดีทำชั่วทำเลวใส่ แต่ตอนนี้เหมือนกับเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองในการที่เริ่มกลับมาเป็นคนซื่อสัตย์เริ่มกลับมาเหมือนกับกลับมาหาเจ้าของกลับมาหาด้วยความรักความเข้าใจ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีมีนหมายความว่าไพ่ของการกงกรรมกงเกวียนหรือว่าพลังงานที่วนเวียนกับคนที่คุณรัก คนที่เคยทำผิดทำพลาดหรือทำไม่ดีคุณไปเนี่ยกลับมาซื่อสัตย์กลับมานึกถึงวันเวลาที่เคยมีต่อกัน กลับมาวนเวียนกับคุณแล้วนะ เพราะเขาเห็นว่าชาวราศีมีนเนี่ยท่านเนี่ยถือเครื่องหมายแห่งการดูแลครับเขารู้ครับว่าคุณดูแลเขาได้เขารู้ว่าคุณรัก แล้วก็มีความหวังดีมีความช่วยเหลือมาตลอด ไม่ว่าเขาจะทำผิดทำพลาดหรือว่านอกใจหรือโกหกกับคุณเท่าไหร่เนี่ย เขารู้สึก เห็นไหมรู้สึกคิดถึงสิ่งที่คุณเคยทำให้กับเขา ก็เลยทำนายว่าช่วงนี้พลัง Wheel of Fortune เนี่ยนะครับเป็นพลังงานของความรักที่คนรักที่เคยทำผิดทำพลาดหรือคนรักที่วนเวียนกับคุณเนี่ยนะครับกลับมาวนเวียนอยู่เพราะเขาเห็นว่าคุณรักและเคยดูแล เคยซื่อสัตย์เคยเป็นเหมือนกับ คนรักคนห่วงใยอะไรเงี้ยผ่านอะไรกันมาเยอะ สิ่งที่เกิดขึ้นมาไปที่2ครับเป็นไพ่ของดวงดาวหรือ The Star เข้ามาเห็นภาพของคนคนหนึ่งที่กำลังทุ่มเทนะครับ ด้วยเงินด้วยทองด้วยความรู้สึกด้วยความจริงใจด้วยความดูแลด้วยความรักฉะนั้นเรื่องของการ support เนี่ยชาวราศีมีนจะมีการ support คนรักทุ่มเทไปให้กับคนที่คุณรักอะนะครับไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะแต่เป็นเรื่องของหัวใจแต่เป็นเรื่องของความรู้สึกความรักความจริงใจที่ให้ใครสักคนหนึ่งไปด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นมาก็จะทำนายว่า The Star หมายความว่าสิ่งที่คุณเคยทุ่มเทเคยเสียไปเนี่ยช่วงนี้ดวงดาวมันส่งแสงมาที่คุณเริ่มกลับมารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีชื่อเสียงมีหน้าตาดีขึ้นมีเงินทองมากขึ้นดูแลตัวเองได้มากขึ้นฉะนั้นสิ่งที่เคยสูญเสียหรือเคยจากไปพอเขาเห็นว่าคุณเนี่ยเห็นไหมมีสง่าราศีมีออร่าเนี่ยเขาก็เปียกฝนเปียกปอนกลับมาหาคุณเวลาเขาเจ็บเวลาเขาทุกข์เนี่ยเขาก็จะกลับมานึกถึงคุณหรือกลับมาต้องการคุณเสมอหรือกลับมาเหมือนกับคิดถึงความรู้สึกดีที่คุณเคยช่วยเหลือดูแลเขาอะ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือไพ่ The Star หมายความว่าคนรักของชาวราศีมีนช่วงนี้เขาเห็นว่าคุณมีชื่อเสียงเงินทองชีวิตดีขึ้นเขาก็เลยมีการกลับมาวนเวียนกลับมาเสียดงเสียดายกลับมาอยากจะขอโอกาสแต่ที่เขาไม่กลับมาแบบตรงๆเนี่ยเพราะเขาอาจจะรู้สึกรู้ตัวว่าเขาทำเร็วทำชั่วทำไม่ดีกับคุณไว้เยอะหรือเคยมีการที่เคยไม่เห็นคุณค่ากับสิ่งที่คุณทุ่มเทไปเรื่องของความรักการเงินการงานความจริงใจนะครับเหมือนเทน้ำตาลงไปในแม่น้ำอะนะครับเหมือนทิ้งรักลงแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยเลยนะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือไพ่ของ The Lover ใบที่3ครับ มันเปรียบเสมือนกับความรักแท้ที่ชาวราศีมีนหลายท่านเนี่ยช่วงนี้คุณดูดีเรื่องของความที่เป็น Star ก่อนเลยนะครับวันที่ 15-30 สิงหาคมเนี่ย The Star กับไพ่ The Lover หมายความว่าดูดีมีเสน่ห์ใครเห็นใครก็รักหน้าตาดีขึ้นน่าเอ็นดูมากขึ้นมีคนเมตตามีเสน่ห์มีชื่อเสียงมากขึ้น มันมีพลังของไพ่ The Lover หมายความว่าคนที่เคยเป็นตัวดำเห็นไหมเคยใส่หน้ากากหลอกลวงผิดศีลผิดธรรมไม่เห็นคุณค่าความรักของคุณเนี่ยกลับมารู้สึกรู้ตัวแล้วว่าถ้าเกิดจับมือกันไว้ถ้าเกิดวันนั้นเราไม่ทำร้ายกันถ้าเกิดไม่ทำผิดกับคุณเนี่ยวันนี้ ความรักแท้ก็ยังคงเป็นของกันและกันความรักแท้ก็คงไม่ได้หายไปไหน ก็เลยทำนายพลังงานของไพ่3ใบนี้เลยว่าชาวราศีมีนคนที่คุณรักเนี่ย อะไรที่มันผิดพลาดอะไรที่มันผิดพลาดหรือเสียกันไปเนี่ยคุณเคยให้โอกาสคุณเคยให้อภัยเขาแต่เขาก็ยังไม่ยอมแก้ไขปรับปรุงจนคุณรู้สึกรู้ตัวแล้วว่าเรากลับมาทุ่มเทเพื่อตัวเองเรากลับมามีชื่อเสียงเงินทองเรากลับมามีความรู้สึกดีๆกับตัวเราเองจนทำให้คนรักของชาวราศีมีนหลายท่านเนี่ยรู้สึกรู้ตัวในภายหลังว่า The Lover เปลวไฟเห็นไหมเขาทำร้ายคุณเท่าไหร่เขาก็รู้สึกรู้ตัวแล้วว่านี่มันคือความรักแท้ที่ทำร้ายเท่าไหร่รักแท้ไม่ได้จางหายไปอ่ะ ผมเลยทำนายแบบนี้กันว่าความรักของชาวราศีมีนกับคนที่คุณรักที่มีปัญหากันไปต่อให้จากกันไปต่อให้เลิกลากันไปหรือทำร้ายกันเพียงใดรักแท้ ก็ยังไม่จางหายรักแท้ก็ยังคงตามหากันจนเจอคงกลับมาหากันละกันนะครับ ไพ่ใบต่อมา เป็นไพ่ของ King of Swords หรือพระราชาถือดาบทำนายว่าหลายๆคนอาจจะถูกคนรักเนี่ยถือดาบไว้ในมือนะครับทั้งที่เขาเคยใส่ชุดอัศวินน่ะเคยมีคำสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายกันเคยมีคำสัญญาว่าจะไม่ทิ้งกันเคยมีคำสัญญาว่าจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันบอกจะสร้างอนาคตไปด้วยกันบอกว่าจะดูแลกันและกันไปอ่ะ นะครับแต่ King of Swords หมายความว่าพอเขาเห็นฟ้าผ่าพอเขาเห็นว่าเรามีความทุกข์พอเขาเห็นว่าเราไม่ดีพอเขาเห็นว่ามีปัญหาเนี่ยเขากลับลืมการที่เคยปกป้องเคยห่วงใยเคยดูแลเคยลืมความรักของกันและกันไปอ่ะ ผมเลยนะคนรักของชาวราศีมีนเนี่ยท่านจะมีการที่ ทำอะไรตามอารมณ์นะครับทำอะไรโดยการที่ไม่ได้ใช้สติ ใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกในการทำร้ายคุณในการที่นอกใจโกหกหลอกลวงทำชั่วทำเลวนะครับเพราะเขามั่นใจว่ายังไงเนี่ย King of Swords กับ The Lover กลับมาก็สามารถรักษาความรักกลับมาคุณก็ยังทุ่มเทกับเขาเมตตาเขายังไงคุณก็ช่วยเหลือเขาตลอด ซึ่งผมแนะนำแบบนี้ครับว่าคนรักของชาวราศีมีนตราบใดก็ตามที่เขามีปัญหาเนี่ยเขาจะคิดถึงคุณไม่เคยลืมคุณเขาจะกลับมาวนเวียนกลับมาขอโอกาสกลับมาขอความช่วยเหลือจากคุณนั่นเองครับอยู่ที่คุณเนี่ย เป็นไพ่ Empress ไปที่5นะครับ The Empress อยู่ที่คุณยังอยากจะสร้างครอบครัวยังจะให้ความรักความรู้สึกห่วงใยยังมีความรักเหมือนกับพ่อรักลูกแม่รักลูกอยากจะสร้างครอบครัวอยากจะเป็นเหมือนกับ Empress เห็นไหม ผ่านความรู้สึกผ่านเบื้องลึกเบื้องหลังผ่านความทรมานไปได้หรือเปล่า ซึ่งใน Empress ไปนี้หมายความว่าชาวราศีมีนท่านเนี่ยดวงชะตาของคุณเป็นเหมือนกับคนที่รักใครก็ทุ่มเทหมดเป็น Empress หมายความว่าความไว้ใจความเชื่อใจเนี่ยคุณให้ใครสักคนด้วยความรักแท้ไปแล้วเนี่ยอยู่ที่ว่าคุณเนี่ย จะกลับไปให้คุณค่าสิ่งที่คุณเคยเจ็บเคยทนกับมันหรือเปล่าหรือ Empress ไปนี้หมายความว่าชาวราศีมีนตั้งแต่วันที่ 15-30 สิงหาคมเนี่ยจนถึงสิ้นปีนี้ ให้โอกาสตัวเองดีกว่านะครับได้พบเจอความสุขความเจริญได้พบเจอความรักใหม่ๆเข้ามาเพราะช่วงนี้ The Star เข้ามาหมายความว่าชาวราศีมีนเนี่ย คนรักหรือความรักของคุณเนี่ยมีเสน่ห์มีคนเข้ามาหลงรักมีคนเมตตาอุปถัมภ์เอ็นดูทำให้ The Empress หมายความว่าอยู่ให้เป็นเย็นให้ได้อะอยู่ในที่ของเรามันก็มีความสุขนะค่อยๆเปิดรับสิ่งดีๆค่อยๆอยู่แบบมีสุขอะดีกว่ากลับไปทนเห็นไหมเบื้องลึกเบื้องหลังเป็นหินน่ะหินหยกด้วยนะทำลายไม่ได้อะดีกว่ากลับไปทนจนแบบตัวเองเจ็บตัวเองรักตัวเองทุ่มเทจนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยให้ใครสักคนนึงที่เขาไม่เห็นค่าหรือทำร้ายจิตใจเรามากเกินพอแล้วอะนะครับพลังของไพ่ใบต่อมาครับเป็นไพ่ของ6ไม้เท้าหรือ Six of Wands เข้ามา ทำนายว่าความรักของชาวราศีมีนช่วงนี้นะครับหลายๆคนอยากจะไปง้อคนรักอยากจะไปถามเขาว่าทำไมเขาถึงทำร้ายความรักของเราทำลายสิ่งดีๆที่มีต่อการทำลายความรักแท้ความจริงใจทำลายคนที่ห่วงใยเธอได้ลงคอได้ยังไงอะแต่6ไม้เท้าหมายความว่าหลายๆคนไปง้อเขาก็แล้วก็มีพยายามให้เขาเห็นแล้วก็มีแต่สุดท้ายสิ่งที่คุณทำไปเห็นไหมคนยังเป็นหมอกควันอยู่ตราบใดที่เกิดเขายังหลงผิดหน้ามืดตามัวตาบอดเขาก็ไม่เข้าใจหรอกครับว่าคุณเนี่ยรักเขามากนะครับให้โอกาสเขาขนาดนี้ให้อภัยเขาขนาดนี้นะครับแต่เขาไม่ยอมกลับมาแต่เขาไม่รู้สึกถึงสิ่งเหล่านั้นแต่พอเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย move on อยู่ดีมีสุขเขามักจะกลับมาขอการคืนดีขอกลับความช่วยเหลือเนี่ย6ไม้เท้าเห็นไหมจากคนที่เคยใส่ผ้าคลุมสีแดงเคยใช้ทำลายอารมณ์ทำร้ายกันเคยไม่ต้องการเคยทำร้ายทำไม่ดีต่อกันเนี่ยกลับมาถือไม้กลับมาต้องการคุณเวลาคุณเนี่ยมีคนอื่นๆเข้ามารักมีคนอื่นๆเข้ามาต่อสู้มีคนอื่นๆแล้วนะมีความรักที่เดินหน้าแล้วนะมีความก้าวหน้าอยู่ดีมีสุขแล้วนะเขาเพิ่งจะกลับมาเห็นคุณค่ากลับมาทำดีกับคุณกลับมาต้องการสิ่งดีจากคุณนะซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยชาวราศีมีนถ้ามีความรักที่ดีมีโอกาสที่เจอความรักใหม่ๆมีความสุขความเจริญอย่ากลับไปเจ็บหรือกลับไปทำร้ายคนที่ต่อให้เราดีเท่าไหร่อ่ะเขาก็กลับมาแค่ต้องการความช่วยเหลือความดูแลกลับมาแค่ต้องการความรู้สึกดีๆที่เราให้กับเขาไปแต่พอเขาอยู่ดีมีสุขแล้วเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสที่จะทำร้ายเราอีกหรือว่าทิ้งเราอีกก็ได้นะมันก็ขึ้นอยู่กับความรักที่ว่าเขาจะแก้ไขหรือปรับปรุงตัวหรือเปล่ามาดูไพ่3ใบนี้ของชาวราศีมีนกันดีกว่านะครับแล้วก็การแนะนำกันไพ่ใบแรกครับเป็นไพ่ของ Ten of Pentacles นะครับหรือพลังของไพ่10เหรียญทำนายสิ่งที่เกิดขึ้นวันที่ 15-31 สิงหาคมก่อนเลยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมากับชาวราศีมีนเนี่ยมีโอกาสพบเจอความเมตตาอุปถัมภ์ความรักที่เป็น Empress นะครับและ The Star เข้ามามีโอกาสได้รับผลบุญผลพลอยได้จากความรักที่มีคนเข้ามารักมีคนเข้ามาเห็นคุณค่ามีคนที่เหมือนกับอยากจะสร้างครอบครัวสร้างอนาคตไปกับคุณเป็นคู่แท้คู่ชีวิตจริงๆอ่ะส่วนคนที่สูญเสียหรือเลิกลาคุณไปเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมกลับมาเป็นคำมั่นสัญญากลับมาตอนที่เหมือนกับคุณนั่งอยู่บนเก้าอี้กลับมานั่งที่ของคุณกลับมาอยู่ที่ของคุณได้แล้วเนี่ยมีความรักมีสัญญาแล้วเนี่ยมีคนรักมีคู่ชีวิตแล้วเขาเพิ่งจะกลับมาเห็นคุณค่ากลับมารักษากลับมาซื่อสัตย์กลับมาขอความรักจากคุณ ฉะนั้นไพ่10เหรียญหมายความว่าความรักของชาวราศีมีนคนที่คุณรักเนี่ย คุณอาจจะเหมือนกับคนที่รู้สึกเหมือนกับเพราะว่าใจของหมามันมีแค่รักเดียวมีให้คนที่รักคนคนเดียวเท่านั้นน่ะแม้ว่าเขาโดนถูกทิ้งแม้ว่าจะโดนทำร้ายแม้ว่าจะเหมือนกับถูกทำร้ายถูกทำไม่ดีเท่าไหร่อ่ะแต่เหมือนกับเราก็ยังมีแค่คนคนเดียวเท่านั้นมีแค่ความรักคนคนหนึ่งเท่านั้นน่ะนะครับคงเหมือนกับอยากจะบอกให้สักคนหนึ่งว่าอย่าทิ้งความรู้สึกดีๆอย่าทิ้งคุณค่าของความรักอย่าทิ้งกันไปได้ไหมกลับมาสร้างครอบครัวกลับมาเป็นความรักกลับมาเป็นอุปถัมภ์กันละกันน่ะเชื่อหลายคนจะมีการส่งคลิปนี้ แชร์คลิปนี้หรือแท็กเขาไปก็ได้นะเพื่อให้เขารู้ว่าเราซื่อสัตย์และรักเขามากแค่ไหนแต่ถ้าเกิดทำไปแล้วเนี่ยนะครับหรือทำสิ่งดีๆไปแล้วแล้วเขาไม่รับรู้ไม่กลับมาซื่อสัตย์กลับมาเห็นคุณค่าเนี่ย ก็ไปอยู่ความรักที่ซื่อสัตย์ของกันและกันกลับไปอยู่ความรักที่มั่นคงเป็นผู้ใหญ่ เพราะ10เหรียญเป็นเสมือนกับความรักที่ชาวราศีมีนในท่านเนี่ยดวงชะตาคุณมีโอกาสได้รับความอบอ้อมความเมตตาความมั่นคงมั่งคั่งเรื่องของความรักการสร้างครอบครัวสร้างรักแท้ให้กับตัวเราเองครับ อยู่กับสิ่งที่ Hierophant การสัตมั่นหมายการพบเจอพรหมลิขิตคู่ชีวิตนะครับซึ่ง The Hierophant หมายความว่าอยากให้นึกถึงสิ่งดีๆนึกถึงการสัญญากันนึกถึงความรักความถูกต้อง นะครับอย่าทำ เหมือนกับไม่เคยรู้จักกันอย่าทำเหมือนกับคนที่ไม่เคยมีความรู้สึกที่เป็นสร้างครอบครัวหรือสิ่งดีๆต่อกันและกันเลยอะ ซึ่ง The Hierophant หมายความว่าการมีคำมั่นสัญญากลับมาเชื่อใจกลับมาทำตามสัญญากลับมา ด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับซื่อสัตย์อะ Hierophant นะยุติธรรมถูกต้องซื่อสัตย์จริงใจรักแท้ นะครับแต่ถ้าเกิดไม่กลับมาอย่างน้อยความซื่อสัตย์ของคุณความรักแท้ของคุณที่คุณมีเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงคุณให้คุณได้พบเจอความรักที่มีคุณค่า The Hierophant หมายความว่าการพบเจอความรักที่มีโอกาสพบเจอผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนรักที่เหมือนกับเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเป็นครอบครัวมากขึ้นและมีบุตรเห็นไหมแต่งงานสร้างครอบครัวสร้างอนาคตสร้างชีวิตมีชื่อเสียงมีเงินทองมีความมั่นคงในชีวิตดีกว่าลดคุณค่าตัวเองหรือว่ากลับไปซื่อสัตย์กับความรักที่เรารักเขาเท่าไหร่ซื่อสัตย์กับเขาเท่าไหร่อ่ะเขาก็ไล่เราออกจากไปบ้านอยู่ดีเขาก็ทิ้งหมาตัวเนี้ยทิ้งแมวตัวเนี้ยทิ้งคนที่ซื่อสัตย์กับเขาคนหนึ่งเนี่ยอยู่ดีอ่ะ ฉะนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมาคืออัศวินถือเหรียญครับแนะนำชาวราศีมีนท่านเลยว่าในช่วงวันที่ 15-31 สิงหาคมจนถึงสิ้นปีนี้ค่อยๆสร้างสิ่งดีๆค่อยๆสะสมผลบุญค่อยๆสะสมสิ่งดีๆในการที่เดินไปหาความรักหาความรู้สึกดีหาสิ่งดีๆในชีวิต อะไรที่มันไม่ดีก็อย่าไปทำอะไรไม่ดีก็อย่าไปสนใจอย่าไปคิดฉะนั้นอัศวินถือเหรียญหมายความว่าคุณอาจสูญเสียสิ่งดีๆไปสูญเสียความรู้สึกดีๆที่คุณทำไปแต่อย่าน้อยเนื้อต่ำใจนะเพราะโลกมันมีคนเลวคนชั่วเยอะมันมีสิ่งไม่ดีก็เยอะแต่สิ่งดีๆคนดีๆมันก็มีเช่นกันครับอยู่บนโลกใบนี้ที่รอคอยความรู้สึกที่คุณค่าของกันและกันอยู่อะ ไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือไพ่ของ Eight of Cups หรือพลังงานของไพ่8ถ้วยครับหลายคนอยากจะไปส่งความรักให้กับเขาอยากจะไปง้อเขาอยากจะไปตามเขาอะแต่สิ่งที่คุณเดินจากมาเนี่ยคุณรักเขามากพอแล้วนะไพ่ใบนี้บอกแบบนั้น ฉะนั้น Eight of Cups หรือไพ่8ถ้วยหมายความว่าลองอธิษฐานลองตั้งจิตอธิษฐานลองส่งคลิปนี้หรือแชร์คลิปนี้ไปเป็นครั้งสุดท้ายหรือรู้สึกรู้ตัวแล้วว่าถ้าเกิดเรารักใครสักคนหนึ่งจนเหมือนกับเดินออกมาเพราะรักมากเดินออกมาเพราะเหมือนกับรักมากแล้วเนี่ย ก็อย่าหันหลังกลับไปอีก ก็อย่ากลับไปหาความมืดความเสียใจ กับสิ่งที่เรารักมากที่สุดกับสิ่งที่เราทุ่มเทที่สุดไปแล้วนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากให้เขากลับมาเนี่ย ทำแล้วเจ็บทำแล้วเสียใจทำแล้วต่อให้มันจะเอาไปจากกันและกันหรือว่าไม่ได้พบเจอกันหรือไม่ได้คุยกันแล้วเนี่ย ก็อยากจะให้เหมือนกับทำเพราะความรักนะกันใช้หัวใจนำพานะกันนะครับฉะนั้นไพ่ oracle แนะนำชาวราศีมีนท่านครับว่า balance นะครับจงปรับสมดุลในชีวิตของตัวเราเอง จงปรับจากสิ่งที่ไม่ดี ปรับแก้ไขของกันและกันนะครับปรับความรู้สึกปรับสิ่งต่างๆ ให้มันเหมือนกับอยู่ในความรู้สึกที่มันเท่าได้ไปด้วยกันต่อได้ เท่าเทียมได้นะครับ ดีกว่า เกลียดกันไปดีกว่าชั่วกันไปดีกว่าไม่ดีเลยอะไรเงี้ยฉะนั้นถ้าเกิดรู้สึกว่าทำไปแล้วมันมืดจริงๆมันไม่ดีจริงๆมันมืดไปแล้วมืดแปดด้านไปแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องทำก็ไม่ต้องไปหาอะไรที่มันเป็นคำตอบหรืออะไรอีกแล้วแต่กลับมาปรับตัวเอง กลับมาปรับปรุงตัวเองแก้ไขตัวเองพบเจอสิ่งดีๆและทำตัวเองให้ดีกว่าเดิม เจอความรักให้ดีกว่าเดิมดีกว่านะครับ ขอบคุณชาวราศีมีนที่ดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ